ปึ๊บ อืม ไปเรื่อย เฮ้ย ไปต่อไปต่อ โอ้โห ฮ่า บ๊ายบายจ้า เฮ้ย โดด อือหือ เอ๊ะกดนี้รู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 ้เฮ้ย โอเค มาได้ละ สวัสดีเราสาวกผีชีวะทุกคนด้วยนะครับผมกับผมผมมาร์เก็ตอีกเช่นเคยนะครับกับ อาร์ อี ซี Original Mod พากย์ไทยใน part ที่ สิบสาม แล้วนะครับก็ไปต่อกับในเรื่องกันเลยนะครับบอกเลยว่า part ที่แล้วนี่โคตรหัวร้อนเลยไอ้ด่านแมลงบ้าเนี่ย โอ้ยโอเคตอนนี้เราก็ขึ้นลิฟต์ มาแล้วนะฮะ เผื่อพ่อค้าพอดี โอ้ย แม่ง ร้อนสุดๆอะไรเนี่ย จากจดหมายเอด้านะฮะ ถ้าเกิด ไข่พลาก้าฟักออกมาเต็มตัวแล้วแทบจะไม่มีทางเอามันออกจากร่างกายได้เลยแต่ถ้ายังไม่พักก็ยังมีโอกาสใช้ยากำจัดมันได้อยู่ ถึงจะฟักเป็นตัวออกมาแล้วนายก็ยังมีวิธีผ่าตัด เอาออกมาได้ก่อนที่จะโตเต็มวัยแต่คงไม่ง่ายขนาดนั้นนายมีโอกาสตายสูงมากจากการผ่าตัด โอเค thank you มากเอด้า สวัสดีครับพ่อค้า
ว่าไงจ๊ะ เล็กใหญ่สั้นยาวมีขามีอะไรจะปล่อยล่ะ
มีอะไรไหมเนาะ อาบาตาบู
อ่า <laughs> ขอบคุณตามนี้ใช่ไหม
บู
<laughs> ขอบคุณ
โอเค ปรับแต่งล่ะ
รับอะไรดีล่ะครับ
เฮ้ย คุณพก ซิลเวอร์โกสแบบพิเศษห้าเท่าเลยเหรอ
ตามนี้ใช่ไหมเจ้าคนเมือง
ตัดไปฮะ เอาแบบแรงสุดๆเลยสำหรับซิลเวอร์โกสวู้ฮู้
ขอบคุณ
โอเค
เจอกันเมื่อชาติต้องกา
เอาละ ซิลเวอร์โกสตอนนี้ผมก็แรงแบบโคตรพ่อโคตรแม่แรงแล้วนะฮะตอนนี้เอาละไปลุยกันต่อเลยครับผม
ร
อ๋อ อะไรกันวะเนี่ย คอย คอยอะไรก็ไม่รู้ฮะ เฮ้ย ตรงนี้มีของด้วยฮะ ปึ๊บโอเค ฟีน่า สวัสดีไอ้พวกบ้า ห้าเท่าจริงไหม โอ้ห้าเท่าจริงด้วยเอ๊ะ อันนี้ไม่เท่าไหร่อืมแค่โอกาสติดคริห้าเท่า โอเค อีก นี่ก็มี นี่มีของปึ๊บ โอเค ปึ๊บ ได้ไหมตรงนี้ไม่มีแล้วนะ เฮ้ย รอดผ่านไอ้ด่านแมลงมาได้นี่รู้สึกสบายใจขึ้นเยอะ ตรงนี้บ้าอะไรไม่ได้ทำไมมันเยอะขนาดนี้เนี่ย เอ๊ะ มาลอง Silver Ghost กันหน่อยไหม อืม อืมโหแรงแรงมาก หัวแตกรัวๆ เดี๋ยวกันเดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน เดี๋ยวก่อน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 ก่อน มากันทีละตัวหน่อย เอ๊ะ อ้าวกลับไปที่เดิม what the fuck มาดิเอาเอา เอ๊ะ เอ๊ะนี่นี่ไง แรงแบบสุดยอดสลับซินโวโกด เอาให้หนำใจไปเลย โอเค เรียบร้อย พัน ที่เหลือเดี๋ยวไปอัพปืนเก่าๆบ้างละเฮ้ยปืนอื่นๆดิปืนเก่าอะไรวะ โอเค ของอะไรอีกไหมเนี่ย อ่า ต้องสำรวจให้ครบ กดแฟลช นี่แหละ ปึ๊บ โอเคกระสุนลูกซองเดี๋ยว reload อะไรให้พร้อมกัน โอเค ตรงนี้เราน่าจะเอาแฟลชแล้วก็ไปปาใส่พวกปรสิตเนาะเราก็ลืมไป อันนี้ reload ยังช้าอยู่ ค่อยไปอัปเกรดนะ รอให้มีตังค์เยอะๆก่อนดีกว่า นี่แหละ หมุนโอเค หมุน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  โอเคทางใต้ดิน เอาละใช่ทางไปต่อป่ะวะ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้แป๊บนึงนะฮะ ทางตรงนี้ นี่มันคืออะไรวะ มันล็อกอยู่นะฮะ ถวายเครื่องบูชาแห่งสิงโต โอเคเพราะว่าเรามาถูกทางแล้ว ตรงนี้มีของไหม นี่อะไรอะ ของเลยด้วย อ่า ข้างบนล่ะ ตัวให้ครบอ่ามีจริงด้วย ปึ๊บ เฮ้ย thank you มาก ลงไปไหม เฮ้ยโดดลงไปเลย โอเค ไปกันเลยดีกว่าสำหรับห้องใต้ดิน อือหืออะไรวะเนี่ย ข้างหน้ามีเครื่องบูชาแห่งสิงโตอยู่ โอเคขอบคุณที่บอก นี่เราก็เพิ่งมาเนาะ ไปกันเลยดีกว่าครับ โอเค มีอะไรเลยเว้ย โอ้ นี่กับดักหมีเพียบ ดีเบิร์ก เฮ้ยมีเลื่อยด้วยเหรอกลับมันเน่ ปะวะ
เข้าไปฆ่ามัน
โอเค อืมแตก
บ้าน
โอเค ข้างล่างนี่มีอะไร
ไปจับมันแม่
อืมอ่าเอ้ยอืมไปลวกเลยทีเดียว มีอะไรไหมเนี่ยตรงนี้ไม่มีเหรอ ไม่อะไรวะ เปิด โอ้ ไม้เท้าราชวงศ์ thank you มาก น่าจะเอาไปขาย สวัสดีเบื้อ อืมตอนนี้แหละ เออ มีเลื่อยมหาปลัยอยู่ โอเค นี้ ของ
การมันแม่
ดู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  เอออันนี้ก็ไม่ ของตรงนู้นนะฮะ นี่ปืนพก sniper อืม
เยี่ยม ดี
เฮ้ยโอ้โหแม่งไม่ทัน อืม เอาให้แตกเอาให้แตก แม่งไม่แตกสักทีวะ นี่ด็อกเตอร์ซาวาดอร์อยู่นู่น โอเคเรียบร้อย โอเค เอ๊ะ อันนี้ยังไม่ตาย
บักคนต่างบ้าน
อืมต่างบ้านเหรอไปคุยกับลากมะม่วงซะ เอ๊ะเรียบร้อย ตรงนี้มีสมุนไพรสีแดง ไปก่อนแล้วก็ผสมเลยฮะ เอ๊ะ พร้อมลุย แม้เรื่องมันจะไม่พร้อมกันเลยนะเก็บไว้ก่อน เฮ้ยยามฉุกเฉินเอ๊ะ ปึ๊บ เอ๊ะจอนี้แหละได้ไหม อืม เอ๊ะ มาแล้วเหรอโอ้มันมาแล้ว เฮ้ย อือ โอ้ยเยอะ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  เอ๊ะ ไอ้เงี้ยมีแค่แฟลช เฮ้ย วันนี้แหละก็ ลูกศูนย์ จบเกิดอืม เอ๊ะ อืม มากันหมดเลยอืมแตก เอ๊ะ รีโหลด เร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้า อืม เรียบร้อยครับ เอาละ ไปกันต่อเลยสำรวจก่อนว่ามีอะไรบ้าง จัดการเรียบร้อยอ้าวไอ้บ้านนี่ก็มีระเบิดก็ไม่บอกเฮ้ย แม่งไอ้พอฆ่าเสร็จแล้วแม่งมีของแบบดีๆตอนนี้มีกุญแจเหมือง
คนต่างบ้าน
มากันเยอะ เป็นสมุนไพร สีทอง ใช้เลยไหม เอาไว้ใช้ยามวิกฤตก่อน โอเค มากันยังวะ ยังอยู่นี่ มีของอยู่
กูจะเข้าไปฆ่ามัน
อืม ลูกกด ก็แตก ปรสิตด้วย เอ๊ะ แข่งเข้ากันไม่ได้ เรียบร้อยครับ โอเค ไปกันต่อ ใช้กุญแจ แจเหมืองแล้วไปกันต่อเลย เอ้ยเจอพ่อค้าหรือเปล่าเนาะ พก เอ๊ะ อะไรไหมเนี่ย โอ้ นี่ไงกับดักจริงด้วยแล้วแม่งมีปรสิตมา เดี๋ยว หนึ่ง สอง สาม อุ้ยแม่ง เดี๋ยวก่อนดิ โอเคเรียบร้อย แม่งมาขัดจังหวะพอดีเลยไอ้บ้านี่ โอเคพิกิตแล้วไปเลย ไปกันต่อ ของอะไรไหม นี่เนาะ นี่ฮะ กันต่อ อ๋อตรงนี้ เราต้องใช้เยอะเลยแหละ โอเคพร้อม เอาละพร้อมกันหรือยังฮะทุกคนไป เปิดสวิตช์ก่อน โอเค ข้ามมาตรงนี้แล้วก็นู่น โอเค ปึ๊บ อืม ใครมาไหมเนี่ย ไม่มี รู้สึกว่ามันจะไปตรงไหน โอเคทางขวา รถ แต่เอ้ยไม่โดนมัน มุมไม่ได้ อืม โอเคไว้ใจเฉิบ ไปเรื่อยๆฮะไปเรื่อยๆ อันนี้ยิงด้วยป่ะ โอเค ไปเรื่อย เฮ้ย ไปต่อไปต่อ โอ้โห ฮ่า บ๊ายบายจ้า ไป รีโหลดให้พร้อม อืมอืม มันมีทาง โอเค คือไอ้ รถไฟนี่มันเคลื่อนที่อยู่ฮะก็เลยยิงยาก เฮ้ย โอเค ไปเรื่อยอย่ามา อ้าวสวัสดี มาตัวหนึ่งไม่เป็นไร เอ๊ะ ไม่ ยังยังนะ โอ้ยยิงยาก เอ๊ะ มาตัวเดียวก็ไม่เป็นไรหรอก เอ๊ะ รถไฟหรรษา ไป ลงไปเรื่อยๆ ปึ๊บอ่า เฮ้ย โดด อือหือ เอ๊ะกดนี้รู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 ้เฮ้ย โอเค มาได้ละ เอาละ นี่ อะไรเนี่ย ผู้ได้รับศิลาแห่งการบูชายัญ ทางก็เปิด โอเค มาตรง แล้วก็ขึ้นไปด้านบน อ้อ แล้วก็ใส่ไอ้เครื่องบูชายัญสิงโตใช่ไหม โอเคใช้งานเลย ปึ๊บ นี่ก็จะเป็นทางไปต่อ ก่อนที่จะไปไปหาพ่อค้าก่อนอีอี ไปขายของก่อนนะฮะ เพื่อที่จะอัปเกรดปืน พ่อค้าครับ กลับมาแล้ว ใช่ป่าวะโอเคใช่แล้วแหละ พ่อค้า โอเค
ว่าไงจ๊ะ
พ่อค้า
เล็กใหญ่สั้นยาว มีขารับอะไรดีล่ะครับ มีอะไรจะปล่อยล่ะ
ไปก่อน
อ่า
สองหมื่น
<laughs> ขอบคุณตามนี้ใช่ไหม <laughs> ขอบคุณตามนี้ใช่ไหม <laughs> ขอบคุณรับอะไรดีล่ะครับ
อัปเกรด เอา อันนี้บ้างดีกว่ามั้ง อี เอ็ม พี ไม่ค่อยได้อัปเกรดเลย
ตามนี้ใช่ไหม <laughs> ตามนี้ <laughs> ขอบคุณ <laughs> ขอบ
โอเค
ขอบคุณ
วันนี้ โอเคตะกี้มีน้องแมวมากวนนะฮะต้องขออภัย
รับอะไรดีล่ะครับ
หมดแล้วหมดแล้ว
เจอกันเมื่อชาติต้องการ ยิงกูหาพ่อ
<laughs> ไปละ
มึงเออ
ไป ไปกันต่อเลยครับทุกคน เฮ้ย ตรงนี้มี ของหรือเปล่า เอ้า แล้วจะมีทางขึ้นบันไดไว้ทำไมวะเนี่ย โอเค ก็ลงลิฟต์ไปเลยเนาะ เฮ้ย ขึ้นลิฟต์ดิ เออ โอเค จบ mission ครับผม เป็นไงกันบ้างฮะสำหรับด่านรถไฟหรรษานะครับผม หากใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม ไว้เจอกันใหม่ใน part หน้านะครับ ที่เขาเหล่าสาวกผีชีวะทั้งหลาย บ๊ายบายจ้า